สวัสดีค่ะ การสูบบุหรี่หลายคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าทำให้สุขภาพแย่ลง เมื่อสูบไปนานๆ โรคต่างๆก็จะเข้ามา ทั้งกับตัวผู้สูบและผู้ที่อยู่ใกล้ สำหรับหลายๆคนที่เคยอยากเลิกสูบบุหรี่ แต่ก็ยังเลิกไม่ได้สักที วันนี้ไอเดียมีโสภา ก็ไปรวบรวมวิธีการเลิกสูบบุหรี่ ที่หลายคนใช้แล้วได้ผลมาฝากกันค่ะ สารนิโคตินในบุหรี่ เมื่อสูบแล้วจะทำให้รู้สึกมีความสุข และเมื่อไหร่ที่อดบุหรี่ หรือพยายามไม่สูบบุหรี่ ร่างกายก็จะขาดสารชนิดนี้ ทำให้เกิดการกระสับกระส่าย ง่วงเหงาหาวนอน และหงุดหงิดง่าย ทำให้การเลิกสูบบุหรี่เป็นเรื่องยากนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีเลิกสูบบุหรี่กันค่ะ เริ่มจาก ตัดใจทิ้งบุหรี่ไม่เสียดาย เมื่อเรามีความตั้งใจที่จะเลิกสูบบุหรี่แล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำคือทิ้งบุหรี่ที่มีให้หมด ไม่คิดว่าสูบให้หมดก่อน แล้วจะไม่หามาสูบอีก และเวลาทิ้งก็ทิ้งแบบไม่ต้องให้เห็นอีกเลยค่ะ รวมถึงที่เขี่ยบุหรี่ก็ควรทิ้ง หรือนำไปปลูกต้นไม้ก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่2 เปลี่ยนทรงผมใหม่ การเปลี่ยนทรงผมใหม่จะช่วยเสริมบุคลิกและสไตล์ของตัวเองให้ดูดีขึ้น รวมไปถึงลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวใหม่ๆก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้เรารู้สึกเป็นคนใหม่ และมีกำลังใจในการเลิกบุหรี่มากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่ 3 ดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้น เมื่อร่างกายไม่ได้รับสารนิโคตินจากบุหรี่ ก็จะทำให้รู้สึกหงุดหงิดง่าย การดื่มน้ำเปล่า หรือกินผลไม้รสเปรี้ยว ก็จะช่วยลดความอยากสูบบุหรี่ลงได้ค่ะ ใน1วันเราควรดื่มน้ำให้ได้วันละลิตรครึ่งถึง2ลิตร จิบบ่อยๆทั้งวัน นอกจากนั้นการลดปริมาณการดื่มน้ำอัดลม และลดการดื่มน้ำหวานด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ วิธีที่ 4 หากิจกรรมใหม่ๆทำ เพื่อดึงดูดความสนใจไม่ให้อยากสูบบุหรี่ เช่น การไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ที่ยังไม่เคยไป นอกจากจะช่วยสร้างความเพลิดเพลินแล้ว ยังช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และอีกกิจกรรมที่อยากแนะนำก็คือการออกกำลังกาย ซึ่งจะทำให้ร่างกายมีสุขภาพดีขึ้น และยังช่วยให้เราเอาใจออกห่างจากบุหรี่ได้อีกด้วยค่ะ และวิธีสุดท้ายคือการจัดสภาพแวดล้อม หลายครั้งที่เลิกบุหรี่ไม่เป็นผล เพราะยังวนเวียนอยู่กับสิ่งแวดล้อมเดิมๆ เรามาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมง่ายๆ โดยการทำความสะอาดข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มักจะมีกลิ่นบุหรี่ติดอยู่ ปรับมุมมองต่างๆของบ้านให้น่าอยู่มากขึ้น นอกจากการทำความสะอาดบ้านแล้ว ยังควรหลีกเลี่ยงการเข้าสังคมที่มีคนสูบบุหรี่ด้วยก็จะยิ่งดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับวิธีเลิกบุหรี่แบบไม่ต้องใช้ยา ทำได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ทำแล้วเห็นผลอย่างไร ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันวิธี เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้อ่านกันค่ะ สุดท้ายนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเลิกสูบบุหรี่ และเป็นคนใหม่ที่มีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ